สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็น ปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะนี่นะครับ หรือว่านะครับน้องปลาประหยัดท่านนี่นะครับ นะ ปลาตะเพียนของหลวงพ่อจงเนี่ยนะครับเนาะสร้างราวๆปี249กว่านะครับเนาะ ก่อน 2,500 นะครับเนาะ เราก็ดูเช่นเคยนะครับเนาะเราดูธรรมชาติเนื้อหาความเก่านะครับ นี่นะครับ ดูคราบตะกันต่างๆเห็นไหมครับของปี249กว่านะครับเนาะนี่ ดูนะครับนะห่วงยังเก่านี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับผม ก็หลวงพ่อจงนะครับท่านเป็นเกจิจังหวัดอยุธยานะครับ นะครับ ยันขอเบ็ดนะครับยันครูของหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับดูนะครับ สวยงามนะครับเนาะเก่าถึงยุคนะครับ249กว่านะครับนะ แล้วก็นะครับเนาะชิ้นนี้พิเศษนะครับนะครับ มีรอยจานด้วยนะครับนี่ นะครับ ดูนะพี่นะนี่ มีรอยจานด้วยนะครับเนาะ นี่นะครับ มีนะครับที่ผมเห็นก็คือพี่เขาก็บอกนั่นแหละนะครับพี่เจ้าของเดิมเขาก็บอกนั่นแหละนะครับ มีรอยจานตรงนี้นะครับหัวนะครับ แล้วก็หางนะครับเดี๋ยวเราส่องอีกทีนะครับ เหมือนจะมีหางด้วยเห็นไหมครับเนี่ยขีดๆเห็นไหมครับเนาะตรงหางนี้นะครับกลมๆเห็นไหมครับนะริ้วๆเห็นไหมครับ นี่ครับตรงหางนี้แล้วก็จะมีด้านหลังมีตรง นี่ไม่นะครับนี่นะครับต้องมีตรงนี้ด้วยนี่นะครับเนาะมี3จุดนะครับเนาะรอยจานนะครับ นะครับความพิเศษของชิ้นนี้นะครับผมนะ ฮึบนะครับก็เช่นเคยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในทางการเล่นหานะครับ นี่นะครับเนาะ ก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับเนาะในเว็บทีในกลุ่มเห็นไหมครับ ดูเห็นไหมครับยันข้างบนเห็นไหมที่ผมบอกนะครับ นี่เห็นไหมครับเนาะ ปลาตะเพียนนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับนี่ เส้นหาทั่วไปนะครับแล้วก็ในหนังสือก็มีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับนะปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับก่อน 2,500 นะ ดูเห็นไหมครับยันข้างบนนะครับแล้วไม่มีนะนี่ แล้วก็นะครับเนาะ ความคมชมความคมชัดต่างๆนะครับนะเห็นไหมครับ คมชงคมชัดต่างๆมันก็เป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของ พระแท้อยู่แล้วนะ เป็นพี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็ดูเนื้อหานะพี่นะ ของ <coughs> ก่อน 2,500 นะครับเนาะนะครับมันก็เป็นเนื้อหาประมาณนี้พี่นะความเก่านะครับเนาะ ก็คือนะพี่นะครับง่ายๆสั้นๆนะครับเนาะเล่นให้ถึงยุคนะครับเก่าให้ถึงยุคครับนะครับ เนาะเรา อันนี้เราไม่พูดถึงพระใหม่นะครับเนาะเราเพราะพระเก่านะครับมันก็คือเก่านะครับเนาะ นะครับและของเก่านะครับเนาะมันก็มีการเล่นหาทั่วโลกนะครับเนาะนะครับ มันก็มีการเล่นหาทั่วโลกนะครับเนาะ มันก็ธรรมดานะครับเนาะ ผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆพี่นะครับเนาะยึดหลักของ คนเล่น ของเก่าทั่วโลกนะครับเนาะก็คือ เล่น เก่าให้ถึงยุคนะครับเนาะ เหมือน เขาขุดเจอวัตถุโบราณนะครับแล้ววัดเก่าเมืองเก่านะสฟิงซ์ฟาโรห์สุสานจินซีฮ่องเต้นะครับเนาะ นะครับ เขาขุดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็มีรูปลักษณะแตกต่างกันไปถูกไหมครับรูปลักษณะแตกต่างกันไปนะครับเนาะนะครับ สุสานจินซีฮ่องเต้ครับเขาไม่จำเป็นแต่จะเล่นของจินซีฮ่องเต้อย่างเดียวใช่ไหมครับนะครับยุคลูกหลานของจินซีฮ่องเต้นะครับราชวงศ์ผมไม่รู้เขาเรียงยังไงนะครับราชวงศ์หมิงราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งอะไรผมไม่รู้เขาเรียงยังไงนะครับนะครับเขาก็เรียงลำดับมานะครับของเก่าก็คือมีคุณค่าในตัวอยู่แล้ว นะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นถังอย่างเดียวอย่างอื่นก็คือถังอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าคุณไปยึดว่าเฮ้ยถัง อะไรมันต้องถังอย่างอื่นไม่ใช่อันนั้นคุณ ไม่ได้อนุรักษ์ครับนะครับอันนั้นคุณพ่อค้าครับ <laughs> ถูกไหมครับ คุณคือพ่อค้าครับนะครับเนาะ นะครับถ้าคุณจะยึดแต่อย่างเงี้ยขายได้อย่างนี้ต้องขายได้ขายได้คือแท้ขายได้คือดี อันนั้นตามหลักพ่อค้าครับนะครับเป็นหัวคิดของพ่อค้าครับ นะครับเนาะ นะครับเหมือนกล้องแล้วกันนะครับ <coughs> นะครับ เหมือนกล้องนะครับเนาะ กล้องมันก็คือกล้องถูกไหมครับนะครับแต่คนเล่นกล้องก็คือจะเป็นกล้องแบบ ที่คนแบบว่ามีราคาเล่นหานะครับมันก็จะเป็นกล้องประมาณนี้นะครับมันก็นิยมอะไรมันก็ว่าไปนะครับมันก็เหมือนรถ เนี่ยนะครับเนาะมันก็เหมือนรถ chopper นะครับเนาะอย่างนี้เล่นนิยมนะครับเนาะแต่อย่างนี้มันก็คือกล้องถูกไหมครับ นะครับมันก็ใช้ส่องได้เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับแต่ ก็เราก็ลดหย่อนกันไปถูกไหมครับนะพระถูกพระแพงนะครับกล้องถูกกล้องแพงกล้องถูกถูกไหมครับ มันก็ลดหย่อนกันไปครับนะครับไม่ใช่จะ หรืออย่างนี้มันจะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ ก็คือจะยึดแต่ที่ตัวเอง ขายได้นะครับยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับเป็นหลักใหญ่ใจความนะมันผมว่ามองว่ามันไม่ถูก นะครับเนาะเราอนุรักษ์ไว้ครับนะครับเนาะ นะครับคนเรานะครับ รวยจนไม่เท่ากันนะครับเกิดมาก็ไม่เท่ากันนะครับเนาะ เราเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่เราเลือกที่จะเป็นได้เลือกที่จะทำได้ นะครับเนาะ นะครับ คุณนะครับเนาะคนเรามันไม่ได้มีเงินล้านทุกคนครับนะครับ จะไปนั่งขายพระแต่เป็นแสนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านถูกไหมครับแล้วคนเบี้ยน้อยหอยน้อยที่เขาศรัทธา นะครับ เขาอยากได้จริงๆอ่ะเขาอยากได้พระดีๆไว้ใช้นะครับ พูดตรงๆง่ายๆสั้นๆครับ เขาจะหาปัญญาที่ไหนไปซื้ออ่ะ ผมพูดตรงๆนะครับนะครับเราก็คนตรงๆนะครับ นะครับ มันก็แค่นั้นเองนะพี่นะครับ นะครับเล่นพระนะครับคุณคิดเผื่อถึงคนที่เขา ไม่มีด้วยคนที่เขามีน้อยนะครับนะคนที่เขามีน้อยนะครับ มันก็เท่านั้นเองนะครับเนาะ เอาง่ายๆสั้นๆนะครับเนาะ หลวงปู่ทวดปี97นะครับถ้าคนภาพจำว่าปู่ทวด97ปู่ทวด05นะครับกูเคยซื้อขายอย่างเงี้ยกูจำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยแท้อย่างเงี้ยแพงกูจะซื้อขายแต่อย่างเงี้ยเป็นแสนเป็นล้านนะครับเนาะ รุ่นอื่นก็ไม่สนใจไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เล่นไม่นิยมบางคนนิสัยไม่ดีตีเก๊เลยนะครับเพราะตัวเองไม่รู้จักนะครับตัวเองคือไม่ใช่ไม่รู้จักไม่อยากจะรู้จัก เพราะมันถูกไง นะมันถูกกูไม่เล่นกูจะแบบ0597แพงๆนะครับ เป็นแสนเป็นล้านนะครับ นะครับอย่างนี้เขาเรียกอนุรักษ์เลยครับถูกไหมครับ ถ้านะครับเนาะ คนมีน้อยหอยน้อยนะครับผมก็พยายามทำเห็นไหมครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดนวลวัดตู่ยงถูกไหมครับต่างวัดนะครับพระอาจารย์ทีมวัดช้างให้ได้ดินกากยายักษ์ปี97มาด้วยนะครับ ถูกไหมครับ เราคิดถึงคนที่เขามีน้อยที่เขาศรัทธาเขามีเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับเขาได้พระดีๆไปใช้นะครับ ชีวิตเขาก็ดีเขาก็เจริญขึ้นผมพูดถูกไหมครับนะครับเราคิดถึงคนอื่นบ้างครับนะครับ ไม่ใช่คิดถึงแต่ตัวกูนะครับตัวกูกูต้องเป็นแสนเป็นล้านกูต้องขายเป็นแสนเป็นล้านนะครับคนไทยครับนะครับ รวยกระจุกจนกระจายครับนะครับมันคือพื้นฐานของความจริงนะครับเนาะ นะครับนะผมอยากจะแบบว่าไหนๆก็เล่นพระนะครับเนาะ คิดเผื่อแผ่ถึงคนอื่นบ้างนะครับเนาะ นะครับคุณไม่ต้องมาเล่นมานิยมก็ได้ครับนะครับคุณแค่อย่าไปสวดมั่วซั่วก็พอแล้ว นะครับทำไมสวดไม่ได้นะครับคุณเข้าใจนะครับนะว่าคุณเป็นคนดังนะครับ คุณเป็นคนดังครับนะครับ และไอ้คนที่ไม่รู้นะครับ คนไม่รู้ที่เขาติดตามคุณนะครับมันเยอะนะครับ คนที่เขาคิดมีสติปัญญาคิดนะครับมันก็ดีครับแต่ไอ้คนที่ เขาเชื่อโดยไม่มีเหตุผลที่มันจะเชื่ออะไรก็เยอะครับนะครับไม่มีปัญญาตุกฉุกคิดมันก็เยอะครับนะครับ นะครับเนาะแค่ ไม่ไปสวดมั่วซั่วมันก็พอแล้วนะพี่นะครับคนอื่นเขาจะได้เปิดใจว่าเอ้ยมันมีต่างวัดนะครับถ้าคุณกำลังไม่ถึงคุณไปดูต่างวัดนะได้อาจารย์ทีมเสกเหมือนกันมวลสารปี97นะครับถูกไหมครับ มันจะต่างพุทธคุณมันจะต่างกันได้ยังไงครับมวลสารเดียวกันถูกไหมครับ อาจารย์ทีมก็มาเสกเหมือนกันถูกไหมครับแถมนะครับเกจิจะเสกเยอะกว่าปี97อีกอะนะครับถูกไหมครับ คุณว่าพุทธคุณมันจะด้อยกว่าปี97ได้ยังไงถูกไหมครับถ้าพูดถึงหลักความจริงนะ ถูกไหมครับ นะครับพูดง่ายๆสั้นๆครับนะครับคุณลองเปรียบเทียบปืนใหญ่สมัยอยุธยาถูกไหมครับ มันสร้างเก่าสร้างนานมันเป็นต้นตำรับจริงนะครับ แต่คุณว่านะครับ ปืนใหญ่ยุคนี้นะครับ มาสู้กันคุณว่าถูกไหมครับคุณว่าอะไร มันจะแจ๋วกัน ถูกไหมครับ เหมือนเสือหลวงพ่อวงนะครับเหมือนเสือหลวงพ่อวงพระราม3ที่มี6รุ่นนะครับนะ1 2 3 4 5 6นะครับ <coughs> นะครับ เคยมีศิษย์ท่านไปถามนะครับว่า คือหลวงพ่อนะครับเสือท่านทั้ง6รุ่นเนี่ยนะครับ ท่านว่ารุ่นไหนน่าใช้สุดก็คือรุ่นไหนดีสุดอ่ะคือท่านถามประมาณนี้คือศิษย์ท่านถามประมาณนี้ครับ แล้วหลวงพ่อวงท่านก็กล่าวว่านะครับก็รุ่น6สิวะ นะครับก็รุ่น6สิวะมันต้องขังสิวะทำไมล่ะครับท่าน นะก็รุ่นหนึ่งก็รุ่นหนึ่งกูเพิ่งเรียนประถมอ่ะ แล้วรุ่น2กูเพิ่งเรียนมัธยมอ่ะ ถูกไหมครับรุ่น3กูปริญญาตรีครับนะครับรุ่น4ปริญญาโทครับนะครับ แต่รุ่น6กูด็อกเตอร์แล้วกูปริญญาเอกแล้วถูกไหมครับ ทำไมมันจะไม่ดีกว่ารุ่นอื่นล่ะครับถูกไหมครับ ก็คือรุ่น1รุ่น2รุ่น3นะครับพระดีต้องมีประสบการณ์คือผมพูดถูกไหมครับนะครับรุ่น1มีประสบการณ์อย่างนี้รุ่น2มีประสบการณ์อย่างนี้ท่านก็ผสมผสานกันเข้าไป นะครับอย่างอะไรที่มันดีอยู่แล้วมันเหนียวมันคงกระพันไว้นะกูก็เพิ่มเมตตาเข้าไปมหานิยมเข้าไปถูกไหมครับ มันจะไม่ดีน่าใช้ที่สุดได้ยังไง ถูกไหมครับ แต่หลักใหญ่ใจความครับนะครับ ขอให้คงมวลสารเดิมนะครับ แล้วก็ เกจิอาจารย์คนเดิมนะครับก็คือให้ทันยุคท่านเสกนะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ นะครับน้อยอยากให้จับจุดตรงนี้นะครับเนาะ แต่ทำไมถึงแบบเอ้ยมันอย่างนั้นรุ่นหนึ่งมัน original มันคลาสสิกตรงนั้นครับมัน original นะครับมันคลาสสิกตรงนั้นนะครับแต่ความดีความน่าใช้นะครับเนาะ ทันท่านยุคหลังนะครับไม่ต่างกันนะครับเพราะเผลอจะดีกว่าด้วยก็อย่างที่บอกนะครับนะรุ่น6กูจบปริญญาแล้วนะครับ นะครับก็อยากจะบอกกันนะครับนะ แค่นี้เองนะครับเนาะแต่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็จุดจบก็คือพาณิชย์นะครับก็คือเงินนั่นแหละไม่มีนะครับมันธรรมดานะครับเนาะ ถูกไหมครับนะครับไปยอมรับรุ่นอื่นๆนะครับไปยอมรับรุ่นอื่นๆอ้าวแล้วรุ่นหนึ่งที่กำไว้ถือไว้ราคามันก็ต้อง drop ลงถูกไหมครับ เพราะคนไปเอารุ่นที่ นะครับเอารุ่นที่มันน่าใช้อะไรอย่างนี้มันก็ธรรมดานะครับเนาะก็เหมือนรถโตโยต้านะครับเนาะครองตลาดมานานเป็นปีถูกไหมครับทุกวันนี้มี MG มีรถจีนนะครับเนาะ มี MG มีรถจีนต่างๆนานารถไฟฟ้าต่างๆนานาโตโยต้ายังสั่นคลอนนะนี่ถูกไหมครับเขาเรียกว่าแบ่งส่วนแบ่งการตลาดนะครับมันธรรมดาครับนะครับ นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ มันก็นะครับสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนเซียนพระแล้วกันนะครับมันจะมีสื่อในมือนะครับเป็นหนังสือนะครับเป็นหนังสือคนเราก็ยังไม่อะไรเท่าไหร่ก็อ่านข้อมูลมันหาไม่ได้ก็อ่านแต่ว่าสักแต่อ่านในหนังสือนะครับผมก็คนหนึ่งครับก็อ่านในหนังสือครับแต่ทุกวันนี้นะครับโลกโซเชียลนะครับมันมีข้อมูลจากหลายๆแหล่งออกมาถูกไหมครับตอนนี้มันอยู่ที่เราละ วิคิดวิเคราะห์นะครับ ทุกวันนี้พูดตรงๆนะครับก็มีสั่นคลอน นะครับมีสั่นคลอนครับราคาเห็นไหมครับราคาพระเครื่อง drop เห็นไหมครับ ราคาพระเครื่อง drop นะครับ เพราะบางสิ่งที่คุณทำบางทีมัน คนมันคิดเป็นนะครับเนาะแล้วบางทีนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับวันนี้รับซื้อเท่านั้นเท่านี้รับซื้อเท่านั้นเท่านี้นะครับมันเป็นคอนเทนต์ที่เข้าตัวนะครับวันนี้รับซื้อหลักแสนหลักล้านหลักแสนหลักล้านนะครับเนาะเขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดมากมายมาตั้งแต่ตี 3ตี 4นะครับมาถึงคุณนะครับเอามือเขี่ย3ทีปับปับไม่ใช่ <laughs> เขาได้พบกับความจริงไงเขาเปิดโลกทัศน์ไงนะครับบางคนมานั่งก็ยังมีนะเพ้ออยู่นะครับเป็นแสนเป็นล้านไปขายเขาสิเขาซื้อนะครับผมบอกตลอดนะครับเนาะลองไปดูนะครับ <laughs> นะครับ10ตา10ตาเห็นนะครับ ไม่คือไม่เท่าทำเองนะครับคือไม่เท่ามือคำเองไม่ต้องทำเองนะครับ10ปากว่านะคือไม่เท่าอะไรเงี้ยที่เขาพูดคำโบราณ นะครับลองทำดูนะครับคนที่คุณศรัทธานั่นแหละคุณลองไปทำดูนะครับมันถึงคนที่เขาไปเจอตัวเองก็ถึงแบบ เว้ยมันไม่ใช่เว้ยเหี้ยมันเป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับนะ มันเป็นประมาณนี้นะครับมันเป็นคอนเทนต์ที่เข้าตัวนะครับเขามาตั้งนานนะครับอย่าว่าแต่ส่องเลยครับนะเอามือเขี่ย3ทีปับปับ ถูกไหมครับ เขี่ยนี่นะครับเนาะไม่ใช่พระ มันไม่ใช่พระเก๊ทั้งหมดนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เขาจะดูแต่พระหลักนะครับที่ เขาซื้อที่แบบว่ามีราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นครับนะครับ มันจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับเนาะ ที่บอกกล่าวกันนะครับเนาะ <coughs> ลองดูนะครับเนาะลองเปิดโลกทัศน์ดูนะครับเนาะของอย่างนี้มันต้องลองด้วยตัวเองนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบอยู่ในโลกแบบที่เขาทำให้เราดู <laughs> นะครับที่เขาทำให้เราดูอย่างเดียวนะครับเนาะเราก็อ๋อนะครับ <coughs> ก็เหมือนง่ายๆนะครับเนาะ เหมือนรับซื้อเหรียญเก่านะครับเนาะคนติดตามไปแสนเป็นล้านนะครับไอ้ที่ผมว่าไอ้เหรียญข้างหลังเป็นเหมือนเทวดาโปรยไอ้โปรยข้าวตอก เหรียญตั้งแต่ร.5นะครับเนาะคอนเทนต์แบบมีอย่างนี้ครับรับซื้อ500,000นะครับรับซื้อ500,000นะครับผมส่งรูปไปนะครับเนาะแท้นะครับ แต่ว่าสึกนะครับรับซื้อ500นะครับผมก็เก็บไว้นั่นแหละครับให้ปวกมันแทะเล่นดีกว่า <laughs> นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเห็นไหมครับคอนเทนต์อย่างเงี้ยนะครับมันมีมาตลอดครับนะครับ มันมีคนหลงเชื่อตลอดนะครับคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านเห็นไหมครับรับซื้อ500,000นะครับปีนั้นรับซื้อเท่านั้นเท่านี้มันถึงมีตลอดนะครับเนาะ เหมือนแบบพวก แชร์นะ <coughs> เหมือนแชร์ลูกโซ่แล้วกันนะครับคอนเทนต์หรูอยู่แพงนะครับเนาะมีรถมีล้านมีบ้านเปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์มีแบรนด์นงแบรนด์เนมบ้านใหญ่หลังโตมาลงทุนกับเราสิมันถึงมีคนหลงเชื่อไงครับนะครับมันเป็นคอนเทนต์ที่มันได้ผลนะมันหลอกคนไม่รู้เวลาได้ผล นะครับมันก็เลยมีการหลงเป็นเหยื่อตลอดนะครับมาลงทุนกับเราสิ มาลงทุนกับเราสินะเงินปันผลนั่นนี่เห็นไหมเนี่ยรวยรถใหญ่หลังโตบ้านใหญ่หลังโตคอนเทนต์เห็นบางคนเห็นใน Facebook นะครับอุ้ยนี่มันรวยจริงเว้ยมันทำมันนั้นอันนี้มาลงทุนกับหนูสิ ถึงหลงกันเป็นเหยื่อกันเยอะไงครับนะครับมันประมาณนี้แหละ นะครับเนาะ นะครับพวกนี้นะครับเนาะมันจะเป็นแบบอย่างว่าแล้วครับนะทุกวันนี้เงินทองนะครับมันก็เลยหลงเป็นเหยื่อเงินทองความโลภหรือกิเลสได้ง่าย นะครับเนาะเอาเงินล่อแล้วกันนะครับเนาะนะครับตกปลาก็ใช้เบ็ดนะครับตกคนก็ใช้เงิน นะครับเนาะมันประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับเนาะมาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะครับหรือปลาประหยัดท่านนะครับเนาะ ปี249กว่านะพี่นะครับ นี่นะครับเนาะปลาประหยัดนะครับ ก็ดูเนื้อหานะครับเนาะของ2497นะครับนะยันเลยไหมครับ ยันขอเป็ดยันหลวงพ่อกันนะครับนะยันคูนะครับ ดูนะครับนะตะขอยังเก่านะครับนะ2497นะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะชิ้นนี้นะครับพิเศษตรงมีรอยจานนะครับนี่ ตรงหัวนะครับเนาะเนี่ยมีจานนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับตรงหาง เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับนะรอยจานนะครับตรงหางนะ นี่นะเป็นมีนะครับแล้วก็ด้านหลังมี ที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวนะ นี่ตรงหางนะครับตรงหางด้านในที่นึง นี่นะครับนะก็พี่เจ้าของเดิมเขาบอกมาแล้วแหละนะครับเห็นไหมครับมีรอยจานนะครับผม แล้วก็ธรรมชาติความเก่าของพระเก่านะครับเนาะคราบตะกันต่างๆนะครับแล้วก็ ความคมชัดต่างๆนะครับ มันก็เป็นนะครับธรรมชาติของพระแท้อยู่แล้วนะเห็นไหมครับ อักขระนะครับเนาะแล้วก็คราบตะกันเกล็ดเกิดต่างๆนะพี่นะครับมันก็นี่นะครับเนาะ ก็เป็นเครื่องรางสายค้าขายนะครับเนาะเมตตามหานิยมนะครับ อีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อจงนะครับเนาะเพราะหลวงพ่อจงนะครับท่านเป็นเกจิยุคอินโดจีนนะครับเนาะยุคคือยุคอินโดจีนนะครับเนาะนะครับ2485นะครับเนาะ แล้วพอประเทศไทยผ่านสงครามมาแล้วนะครับก็เช่นเคยนะครับเนาะก็อยู่ที่ ช่วงสร้างชาตินะครับเนาะ นะครับท่านก็นะครับเนาะหวังดีนะครับท่านก็เลยสร้างพวกเนี้ยนะครับพวกปลาตะพงตะเพียนนะครับเนาะมาให้ประชาชน ได้ใช้บูชานะครับเนาะหาเงินหาทองกันนะครับสร้างบ้านใหม่สร้างตัวใหม่นะครับผมนะ ก็เป็นความหวังดีของเกจิยุคเก่ายุคโบราณนะครับที่มีให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะทั้ง YouTube ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเฟซนะครับเนาะ ให้ผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ